สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์คิว กลับมาในช่วงสุดท้ายนะคะ รายการคนไทยหัวใจเกษตรรายการที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานมากๆเลย จะอยู่ในช่วงเวลาไหนคุณผู้ชมก็บอกว่าตามมาดูตลอดนะคะเพราะว่าจะได้ทั้งเทคนิคดีๆ
อืม
วิธีการดีๆ การปลูกพืชใหม่ๆนะคะที่เป็นที่ต้องการของตลาดซึ่งแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
เรารวบรวมไว้ในรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ ซึ่งอย่างในช่วงนี้ก็มีเรื่องดีๆมาฝากคุณผู้ชมไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมรพิทัศน์อุ่นจิตพันธ์ผู้อำนวยการกองส่งเสริมการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ยกรมส่งเสริมการเกษตรครับพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำลายต้นมันสำปะหลังกรณีที่ติดโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังนะครับมีอยู่สี่วิธีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของการทำลายมันสำปะหลังวิธีที่หนึ่งนั้นก็คือวิธีการฝังกลบนะครับเกษตรกรควรขุดหลุมลึกประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับและตัดส่วนของต้นมันสำปะหลังที่ติดโรคนะครับฝังกลบนะครับแล้วใช้สารกำจัดวัชพืช ตามชนิดที่แนะนำบนหน้าจอนี้นะครับ และก็ฝังกลบไม่น้อยกว่า ห้าสิบเซนติเมตรครับ ส่วนไปวิธีที่สองนะครับการ ตัดสับใส่ในถุงพลาสติกนะครับโดยตัดสับในส่วนของลำต้นของมันสำปะหลังและใส่ในถุงพลาสติก เก็บทิ้งไว้ประมาณสักเจ็ดวันหรือจนกว่าเนื้อเยื่อของต้นมันสำปะหลังจะตายนะครับ ส่วนวิธีที่สามนั้นเป็นวิธีที่ใช้เครื่องบดสับครับนำต้นมันสำปะหลังนะครับส่วนกิ่งก้านทั้งหมดเนี่ยใช้เครื่องบดสับ แล้วก็บรรจุใส่ในถุงพลาสติกนะครับทิ้งไว้ไม่น้อยกว่าเจ็ดวันหรือกว่าจนกว่าเนื้อเยื่อจะตายนะครับเพื่อจะได้ไม่เกิดการกระจายของเชื้อโรคได้ต่อไป ส่วนวิธีสุดท้ายเป็นวิธีที่เกษตรกรที่มีเครื่องจักรหรือว่าในบริเวณนั้นมีการบริการของเครื่องจักรกลอยู่แล้วโดยเฉพาะถ้าชาวบ้านนะครับรถไถเช่นผานเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้วิธีที่เรียกว่าวิธีจอบหมุนก็คือใช้ ผานโรตารี่ของรถไถนั้นไถกลบนะครับบดสับแต่วิธีนี้ต้องระมัดระวังนะครับในส่วนของต้นมันสำปะหลังที่จะงอกขึ้นมาต้องหมั่นสังเกตนะครับซึ่งตามขั้นตอนการทำลายนั้นภายในหนึ่งเดือนต้องไม่มีส่วนของต้นมันสำปะหลังงอกมาได้เพราะเชื้อไวรัสใบด่างมันสำปะหลังนั้นจะติดเฉพาะในส่วนเนื้อเยื่อของ ส่วนที่ขยายพันธุ์ได้นะครับในหัวนั้นไม่มีปัญหาครับแต่ว่าส่วนของลำต้นกิ่งก้านใบนั้น เชื้อจะสามารถปนอยู่ได้นะครับ หลังจากเกษตรกรทำลายต้นมันสำปะหลังที่ติดโรคเรียบร้อยแล้วนะครับ เกษตรกรสามารถที่จะเปลี่ยนชนิดพืชที่ไม่ได้เป็นพืชอาศัยของแมลงหวี่ขาวยาสูบเพื่อตัดวงจรการระบาดนะครับ ได้แก่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือพืชตระกูลถั่วนะครับ และที่สำคัญครับเกษตรกรต้องเลือกปลูกพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นพันธุ์ทนทาน สี่ ชนิดพันธุ์นะครับ ได้แก่ระยอง เจ็ดสิบสอง เกษตรศาสตร์ ห้าสิบ ห้วยบง หกสิบ และระยอง เก้าสิบ สี่ สายพันธุ์นี้เพื่อร่วมตัดวงจรการระบาดครับ
สามต้องป้องกันกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลัง ต้องสำรวจ ต้องทำลายต้นเป็นโรค ต้องใช้พันธุ์ทนทาน
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัด หรือสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่าน
เดี๋ยวนี้นะคะทำการเกษตรนี้ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องง่ายๆมาก เพราะว่ามันมีเทคนิคมากมาย มีความรู้มากมายเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเลย แค่คุณผู้ชมเนี่ยมาติดตามคนไทยหัวใจเกษตร ข้อมูลความรู้ก็เสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หลายคนบอกว่า โอ้โฮ เวลาตีห้าดีมาก เพราะว่าตื่นมาได้ตั้งใจดูนะคะ
อืม อา
และแน่นอนจันทร์ถึงศุกร์ที่เราเจอกันนะคะ ทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ปุ๊กกับม้วยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโครงการที่ที่คิดนะคะว่าที่เราจะมอบให้กับผู้ประกอบการที่นำน้ำปลาร้าของของแม่ไพลินจ่าวิรัตไปไปทำในกิจกรรมในในการส้มตำก็ดี ยำก็ดีในการที่จะเอาไปทำไอ้ของในครัวเรือนนะคะหมายถึงประกอบของในครัวก็คือมันทำได้หลายอย่างใช่ไหมคะก็แม่ก็คิดว่าจะช่วย ผู้ประกอบการที่นำปลาร้าน้ำปลาร้าแม่ไพลินจ่าวิรัตไป เพื่อสนับสนุนให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะคะในการที่มาใช้น้ำปลาร้าแม่ไพลินจ่าวิรัตค่ะมอบหมายถึงว่าใช้น้ำปลาร้าของแม่ไพลินจ่าวิรัตค่ะแล้วก็เราก็ส่งส่งชื่อมานะคะส่งชื่อมาแล้วก็เราก็จะสุ่มแจกค่ะในจำนวนประมาณทุนละโครงการละ สองหมื่น บาทจำนวนห้าสิบ ห้าสิบล้านค้าค่ะ